หนังเปิดฉากขึ้นมาที่ห้องเก็บศพของกองทัพสหรัฐ มีเจ้าหน้าที่สองคนกำลังพูดถึงเรื่องความสกปรกของฝุ่น ที่มาเกาะที่ขวดสารเคมีของเขาทำให้เจ้าหน้าที่ฝรั่งที่เป็นหัวหน้า สั่งให้เจ้าหน้าที่ชาวเกาหลี เทสารเคมีในขวดพวกนี้ทิ้งในท่อระบายน้ำให้หมด แต่เจ้าหน้าที่ชาวเกาหลีรู้สึกลำบากใจ เพราะในขวดนั้นมีแต่สารเคมีที่เป็นอันตราย และถ้าหากเขาเททิ้งลงไป สารเคมีและพิษเหล่านี้มันจะไหลเข้าไปสู่แม่น้ำฮาน แต่นั่นคือคำสั่งของหัวหน้า เขาบอกว่าแม่น้ำฮานนั้นกว้างใหญ่ เทสารเคมีทิ้งไปเพียงนิดเดียว มันไม่เกิดผลอะไรหรอก เจ้าหน้าที่ชาวเกาหลีได้แต่ทำใจยอมรับและเทสารพิษพวกนั้นทิ้งไปทั้งหมด แม้เขาจะคัดค้านว่ามันจะทำให้แม่น้ำมีสารปนเปื้อน และสารเคมีที่เป็นพิษแล้วก็ตาม ภาพตัดมาที่แม่น้ำฮานหลังจากที่มีการเทสารเคมีทิ้งลงไปที่แม่น้ำแล้ว สองนักตกปลาที่ยืนคุยกันอยู่ จู่ๆเขาก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่าง เขาจึงนำแก้วน้ำช้อนสิ่งมีชีวิตประหลาดนี้ขึ้นมาดู แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสัตว์ชนิดไหนกันแน่ เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นมันมาก่อน แต่สุดท้ายพวกเขาก็ดันทำมันหลุดออกไป ในช่วงเวลาต่อมาที่ร้านขายของชำริมแม่น้ำฮาน กังดูลูกชายของเจ้าของร้านชำกำลังหลับอยู่ และไม่ได้สนใจลูกค้าที่กำลังมาซื้อของ จนทำให้พ่อของเขาต้องมาช่วยทอนเงินให้แก่ลูกค้า กังดูมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน เธอชื่อว่ายอนซอ ขณะที่ยอนซอเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน เธอดูเหมือนจะเซ็งๆพ่อของเธอ เพราะนอกจากเรื่องที่พ่อของเธอดูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เรื่องแล้ว วันนี้ที่โรงเรียนยังเป็นวันพบผู้ปกครอง แต่กังดูเขาก็ยังไม่ได้ไปด้วยตัวเองอีก แถมยังกลับส่งนำบิน น้องชายขี้เมาของเขาไปแทน ทำให้ฮยอนซอดูไม่ค่อยพอใจ ในครอบครัวนี้ยังมีนำจู น้องสาวคนเล็กของกังดู เธอเป็นถึงนักกีฬายิงธนูทีมชาติ และวันนี้เธอมีโปรแกรมแข่งขัน ฮยอนซอจึงชวนทุกคนมาดูการแข่งขันแบบถ่ายทอดสด ในขณะที่กำลังดูการแข่งขันอยู่ พ่อของกังดูได้เดินมาบอกให้เขาเอาเบียร์ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้า แต่เมื่อเขาเดินมาที่แม่น้ำทุกคนกลับสนใจสิ่งประหลาดที่ห้อยอยู่ใต้สะพาน มันมีขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายปลา และมันก็ได้โรยตัวลงไปในน้ำ กังดูได้ลองเอากระป๋องเบียร์โยนลงไปในนั้น สัตว์ตัวนั้นได้คว้าเอากระป๋องเบียร์ไปกินในทันที เมื่อทุกคนเห็นแบบนั้นจึงนึกสนุกโยนเศษขยะและเศษอาหารลงไปแม่น้ำอย่างมากมาย แต่สุดท้ายกลับเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อทุกอย่างปกติดูเหมือนไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว แต่ทันใดนั้นกังดูหันไปเห็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่กำลังวิ่งขึ้นมาทำร้ายผู้คนอย่างบ้าคลั่ง ผู้คนแตกตื่นกันเป็นอย่างมาก วิ่งหนีตายกันอย่างวุ่นวาย เริ่มมีคนถูกมันกัดกินและฆ่าตายอย่างทรมาน กังดูและฝรั่งคนหนึ่งได้พยายามช่วยผู้คนหลายๆ คนในบริเวณนั้น แต่ฝรั่งคนนี้กลับพลาดท่าถูกสัตว์ประหลาดเหยียบเอาไว้ กังดูจึงรีบเข้าไปช่วยโดยการนำป้ายบอกทางฟาดเข้าไปที่หางของมันทำให้เลือดของมันกระเด็นมาที่หน้าของเขา จากนั้นกังดูได้วิ่งหนีออกมาทางร้านของตัวเอง เขาได้เห็นลูกสาวของเขาเดินออกมาหน้าร้าน จึงรีบคว้าตัวลูกสาวเอาไว้แล้ววิ่งหนีออกมา เขารีบวิ่งหนีแต่ก็ดันล้มลงด้วยความรีบเขารีบลุกขึ้นมาและคว้ามือของลูกสาวของเขาเอาไว้แล้วจากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งหนีต่อแต่มือที่เขาคว้ามากลับไม่ใช่ฮยอนซอกังดูคว้ามาผิดคนฮยอนซอถูกทิ้งเอาไว้เมื่อเธอตั้งตัวลุกขึ้นมาได้แต่นั่นก็สายไปเสียแล้วสัตว์ประหลาดได้วิ่งตรงเข้ามาหาเธอด้วยความเร็วสูงมันจับตัวเธอไปในทันทีพร้อมกับกระโดดลงไปในแม่น้ำและว่ายข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งกังดูช็อกกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากตอนนี้ทุกคนถูกอพยพออกจากพื้นที่รัฐบาลได้นำกองกำลังทหารเข้ามาล้อมไว้และประกาศให้เป็นพื้นที่อันตรายภาพตัดมาที่โรงยิมผู้คนได้อพยพเข้ามาอยู่ที่นี่กันเป็นจำนวนมากทุกคนต่างเศร้าเสียใจกับการจากไปของคนในครอบครัวนำจูลูกสาวคนเล็กของบ้านเธอเพิ่งกลับมาจากการแข่งขันเธอเสียใจกับการจากไปของหลานสาวตัวเองเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันนำบินน้องชายคนกลางของกังดูเดินมาพร้อมกับขวดเหล้าเขาได้เดินเข้ามากอดกันทั้งครอบครัวและได้ร้องไห้เสียใจกันเป็นอย่างมากเวลาผ่านไปได้มีเจ้าหน้าที่ของรัฐใส่ชุดกันเชื้อไวรัสเข้ามาเพื่อถามถึงการสัมผัสสัตว์ประหลาดและการสัมผัสร่างกายของคนในเหตุการณ์เพราะเจ้าหน้าที่ได้บอกว่ามันอาจเป็นอันตรายและอาจมีเชื้อไวรัสที่สามารถจะกลายเป็นโรคติดต่อได้กังดูได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่ามีเลือดของสัตว์ประหลาดกระเด็นมาที่หน้าของเขาทำให้เขาและครอบครัวถูกจับตัวไปกักกันไว้ที่โรงพยาบาลทันทีภาพตัดมาที่โรงพยาบาลในเวลากลางคืนกังดูกำลังกินอาหารอยู่ได้มีเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นมาเขาได้รับสายและรู้ว่าเสียงที่โทรมาคือเสียงของฮยอนซอลูกสาวของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่แต่สัญญาณมันก็เบาบางเหลือเกินจนแทบจับใจความอะไรไม่ได้ว่าเธออยู่ที่ไหนเขาจับใจความได้แค่เพียงว่าสัตว์ประหลาดมันได้จับเธอและคนอื่นๆมาไว้ในรังของมันที่เป็นเหมือนท่อระบายน้ำขนาดใหญ่แล้วสายโทรศัพท์ก็หลุดไปฮยอนซอที่ติดอยู่ในท่อเธอคอยหยิบโทรศัพท์จากคนตายมาเพื่อที่เธอจะได้พยายามติดต่อโทรหาพ่อของเธอตลอดและแน่นอนว่าโทรศัพท์พวกนั้นมันก็ดันพังไปซะหมดแต่ตอนนี้กังดูรู้แล้วว่าฮยอนซอยังมีชีวิตอยู่และเธอได้หลบอยู่ในรูท่อระบายน้ำที่ใดที่หนึ่งกังดูและครอบครัวพยายามอธิบายให้ตำรวจเข้าใจว่าลูกสาวของเขายังไม่ตายแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อเพราะคิดว่าพวกเขากำลังเพ้อจากอาการช็อกและไม่ให้ความร่วมมือเลยพวกเขาจึงตัดสินใจหลบหนีออกจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะได้ไปตามหาฮยอนซอพวกเขาหลบหนีออกมาได้สำเร็จและได้แอบลักลอบเข้าไปในสถานที่ที่ประกาศเป็นพื้นที่อันตรายบริเวณแม่น้ำฮานแน่นอนว่าการหลบหนีออกมาครั้งนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่มากมายตามหาตัวครอบครัวพวกเขาเพราะตอนนี้ครอบครัวของกังดูได้กลายเป็นครอบครัวผู้ติดเชื้อแล้วแต่พวกเขาไม่รอช้ารีบตามหาตัวฮยอนซอที่ท่อระบายน้ำในทันทีเขาตามหาไปทุกท่อระบายน้ำที่แม่น้ำฮานไหลผ่านแต่ไม่ว่าจะหาที่ไหนยังไงก็ไม่เจอภาพตัดมาที่เด็กไร้บ้านสองคนพวกเขากำลังจะพากันไปที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งเพื่อที่จะขโมยอาหารและเมื่อเด็กทั้งสองคนได้อาหารตามที่ต้องการแล้วและกำลังจะกลับก็ดันมาเจอกับสัตว์ประหลาดเข้าให้พอดีทำให้เด็กทั้งสองคนถูกสัตว์ประหลาดไล่ล่า และภาพก็ได้ตัดไปที่ครอบครัวของกังดู พวกเขาได้เข้ามาหลบในร้านขายของชำเหมือนกันเพื่อมากินอาหาร หลังจากการตามหาฮยอนซออย่างเหน็ดเหนื่อย พวกเขาก็ได้หลับไป ภาพตัดมาที่สัตว์ประหลาดมันได้จับเด็กสองคนลงมาปล่อยไว้ในรังของมัน ฮยอนซอพยายามปลุกพวกเขา แต่พี่ชายของเด็กได้ตายไปเสียแล้ว จะเหลือก็เพียงแค่น้องชายที่ยังมีชีวิตอยู่ ภาพตัดกลับมาที่ร้านชำในขณะที่ฝนกำลังตกหนัก กังดูได้เห็นว่าสัตว์ประหลาดอยู่ด้านนอกร้านชำ พวกเขาจึงออกไปไล่ยิงมันทันที พวกเขาวิ่งไล่รุมยิงสัตว์ประหลาดจนกระสุนหมด กังดูบอกพ่อของเขาว่าเขาเหลือกระสุนเพียงหนึ่งนัด พ่อของกังดูจึงอาสาจะเป็นคนยิงนัดสุดท้ายนี้ เขาได้บอกให้ลูกๆของพวกเขาหนีไปก่อน และเขาจะเผชิญหน้ากับไอสัตว์ประหลาดตัวนี้และจะยิงมันอย่างจังๆ แน่นอนนั่นเป็นเรื่องผิดพลาด จริงๆแล้วกระสุนปืนของกังดูก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกัน แต่ด้วยความทึ่มทำให้เขานับกระสุนผิด พ่อของกังดูถูกสัตว์ประหลาดโจมตีเข้าจังๆ จนทำให้เขาตายคาที่ และสัตว์ประหลาดก็หนีลงน้ำไปตามเคย กังดูได้ให้น้องๆของเขารีบหนีไป พวกเขาตัดสินใจทิ้งพ่อของตัวเองไว้ที่ริมแม่น้ำและได้วิ่งหนีไปอย่างโศกเศร้า แต่กังดูทำใจไม่ได้ เพราะความทึ่มของเขาที่เป็นเหตุทำให้พ่อต้องตาย กังดูจึงวิ่งกลับไปที่ศพของพ่อ จนทำให้พวกตำรวจที่ตามจับครอบครัวของเขาจับตัวกังดูไว้ได้ในที่สุด ตอนนี้ที่เกาหลีมีข่าวกระจายไปทั่วประเทศ ว่าฝรั่งที่อยู่ในเหตุการณ์ริมแม่น้ำได้เสียชีวิตลงโดยไวรัสทำให้ตอนนี้เกาหลีมีแผนจะใช้แก๊สสีเหลือง ซึ่งเป็นอาวุธชีวภาพในการต่อสู้กับไวรัส ภาพตัดมาที่นำบินน้องชายของกังดู เขาได้มาเจอกับเพื่อนเก่าของเขาคนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับโทรคมนาคม เขาต้องการให้เพื่อนคนนี้แกะรอยสัญญาณที่ฮยอนซอโทรมา เพื่อที่จะได้รู้ว่าฮยอนซออยู่ที่ไหน แต่จริงๆแล้วเพื่อนคนนี้ไม่ได้ต้องการจะช่วยนำบิน เขาหลอกนำบินเพื่อจะได้เงินรางวัลนำจับ มีตำรวจหลายนายดักรอนำบินอยู่อีกห้องหนึ่ง หลังจากนำบินได้พิกัดของหลานสาวของเขา เขาก็ไหวตัวทันและหนีรอดออกมาได้ เขาได้ปีนเพื่อที่จะหนีลงไปใต้สะพาน แต่ก็ดันร่วงตกลงไปจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่เขาจะหมดสติ เขาได้ส่งข้อความหานำจู เนื้อหาภายในข้อความนั้นคือพิกัดที่หลานสาวของพวกเขาอยู่ เมื่อนำจูได้รับข้อความ เธอได้รีบวิ่งไปหาสถานที่ที่พี่ชายของเธอบอก แต่ยังไม่ทันเจอหลานสาวของตัวเอง นำจูดันโดนเจ้าสัตว์ประหลาดทำร้าย แต่ยังโชคดีที่เธอตกลงไปในร่องพื้นใต้สะพานทำให้สัตว์ประหลาดเข้าถึงตัวเธอไม่ได้ เธอได้โทรบอกกังดู ถึงตำแหน่งที่อยู่ของฮยอนซอ แล้วเธอก็สลบไป ภาพตัดมาที่กังดูหลังจากที่คุยกับนำจูเรียบร้อยแล้ว เขาก็ถูกจับตัวไว้โดยพวกแพทย์ เพื่อที่จะทำการผ่าตัด เพราะพวกแพทย์เหล่านี้ต้องการจะหาต้นตอของเชื้อไวรัส แต่ทันใดนั้นได้มีหน่วยแพทย์จากอเมริกาเข้ามา เขาได้ไล่แพทย์ชาวเกาหลีออกไปทั้งหมด และแพทย์จากอเมริกาได้พูดกับล่ามของเขาออกมาว่า จริง ๆ แล้วเหตุการณ์นี้มันไม่มีเชื้อไวรัส ไม่มีใครติดเชื้อ ไม่มีใครเป็นอันตราย ฝรั่งคนที่สื่อรายงานว่าเสียชีวิตนั้น ความจริงแล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตเพราะไวรัส แต่เขาตาย เพราะทนพิษบาดแผลจากการชันสูตรหาไวรัสในร่างกายไม่ไหว เรื่องของเรื่องคือรัฐบาลต้องการปิดเรื่องนี้เอาไว้ แม้แต่แพทย์ของเกาหลีที่ตรวจและดูแลกังดูอยู่ตอนนี้ ก็ไม่มีใครรู้ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีไวรัส เลยต้องทำเป็นว่าต้องตรวจหาไวรัสจากกังดูไปก่อน ภาพตัดมาที่ฮยอนซอ เธอกำลังนำเสื้อผ้าของคนตายมาผูก เพื่อที่เธอจะได้ใช้ปีนหลบหนีออกไปจากที่นี่ แต่ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดมันได้กลับมา จึงทำให้เธอต้องรีบหนีกลับเข้าไปในท่อระบายน้ำเหมือนเดิม หลังจากกังดูถูกผ่าตัดเจาะกะโหลกเพื่อหาไวรัสที่ไม่มีอยู่จริง เขาก็ได้ฉวยโอกาสจับแพทย์มาเป็นตัวประกัน พร้อมทั้งนำเข็มฉีดยาที่มีเลือดของเขาออกมาขู่ทุกคน และสุดท้ายเขาก็หลบหนีออกมาได้สำเร็จ เพราะทุกคนกลัวไวรัสจากเลือดของเขาที่อยู่ในเข็มฉีดยา เขาได้รีบมุ่งหน้าไปยังจุดที่ลูกสาวของเขาอยู่ในทันที ตัดภาพมาที่นำบิน เขาฟื้นขึ้นมาแล้วพบว่าเขาถูกคนไร้บ้านช่วยเอาไว้ นำบินก็ได้ขอให้คนไร้บ้านพาเขาไปยังจุดที่หลานสาวของเขาอยู่เช่นกัน ตอนนี้ทุกคนมีเป้าหมายเดียวที่กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ใต้สะพาน บริเวณเดียวกันกับที่ฮยอนซอถูกจับอยู่ ในขณะนี้ได้เริ่มมีผู้ชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น ผู้คนมาประท้วงต่อต้านการใช้แก๊สเหลือง เพราะมันเป็นอาวุธเคมี ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของพวกเขา ตัดภาพมาที่ฮยอนซอ ในตอนนี้สัตว์ประหลาดกำลังหลับ ฮยอนซอจึงใช้จังหวะนี้เพื่อที่จะปีนหนีออกมา แต่ก็พลาดท่าเธอและเด็กชายถูกกินเข้าไป กังดูวิ่งตามหาลูกสาวของเขาจนมาถึงที่รังของสัตว์ประหลาด เขาได้เห็นเสื้อที่ผูกเอาไว้จึงได้ไต่ลงไปดู และเขาก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดที่กำลังปีนขึ้นไปด้านบน กังดูเห็นแขนของลูกสาวตัวเองออกมาจากปากของมัน เขาจึงได้รีบวิ่งตามสัตว์ประหลาดไป ตอนนี้กังดูเจอนำจูระหว่างทาง เขาทั้งคู่ได้วิ่งไล่ตามสัตว์ประหลาดไปจนมาถึงที่ริมสะพาน สัตว์ประหลาดมันเห็นผู้คนเป็นจำนวนมาก ประท้วงอยู่อีกฟากหนึ่ง มันจึงว่ายน้ำตรงเข้าไปจะทำร้ายผู้คนในทันที ในจังหวะที่มันกำลังจะวิ่งเข้าไปทำร้ายประชาชน มันได้สูดแก๊สเหลืองเข้าไปเต็มๆ มันร้องอย่างทรมานและสลบไป กังดูจึงได้ดึงตัวลูกสาวและเด็กชายออกมาจากปากของมัน เขาพบว่าลูกสาวของเขาตายแล้ว ทุกๆ คนในครอบครัวได้วิ่งเข้าไปกอดร่างที่ไร้วิญญาณของฮยอนซอ พวกเขาโกรธและได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนั้น นำบินขว้างระเบิดขวดหลายต่อหลายลูกใส่มัน ชายไร้บ้านที่มากับนำบินก็ได้ทำการราดน้ำมันลงไปที่ตัวของสัตว์ประหลาด ในจังหวะนี้แหละที่ต้องรีบเผา นำบินถือระเบิดขวดลูกสุดท้าย เขาเขวี้ยงไปใส่สัตว์ประหลาดอย่างสุดแรง แต่เขาดันทำพลาด เขาดันทำขวดหลุดมือก่อนที่จะได้ปาไปอีกด้วยซ้ำ แต่โชคยังดีที่นำจู นักกีฬายิงธนูทีมชาติ มีหรือเธอจะพลาด เธอได้จุดไฟที่ลูกธนูของเธอ และยิงเข้าไปที่สัตว์ประหลาดอย่างจังทำให้มันไหม้และร้องอย่างทรมาน และเหมือนเดิมเจ้าสัตว์ประหลาดกำลังจะหนีลงไปในแม่น้ำอีกตามเคย แต่คราวนี้กังดูผู้มาพร้อมกับเหล็กแหลม เขาเอาเหล็กแหลมเสียบเข้าไปที่ปากของเจ้าสัตว์ประหลาดอีกที และสุดท้ายมันก็ได้ตายลง กังดูเข้ามาดูอาการของเด็กชาย ปรากฏว่าเด็กชายคนนี้ยังไม่ตาย และตอนนี้ความวุ่นวายก็ได้จบลงแล้ว สุดท้ายกังดูได้รับเด็กชายมาเลี้ยงเอาไว้ ทั้งคู่ได้นั่งกินข้าวกันในร้านของชำของพวกเขาในวันที่หิมะตก และเรื่องราวก็จบลงตรงนี้